มีคำถามครับว่าขายตรงจะเป็นทางออกของชีวิตได้จริงหรือเปล่า ผมต้อง confirm นะครับจากการมีประสบการณ์ 7 ปีในโลกของธุรกิจขายตรง ไม่ได้เพียงแค่ 7 ปีหรอกครับ เพราะผมทำงานอย่างจริงจังอย่างตั้งใจมากกว่า 7 ปีธรรมดา ซึ่งอาจจะมีหมายถึงประสบการณ์มากถึง 20 ปีก็ได้ ทุกคนครับการขายตรงเป็นโอกาสสำหรับทุกคน เนื่องจากว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่คุณไม่ต้องรับความเสี่ยงตั้งแต่การเริ่มต้น เพราะบริษัทมีทุกสิ่งให้กับคุณ มีสินค้าที่ดี มีคุณภาพ และถ้าราคาเหมาะสมด้วย จะยิ่งทำให้โอกาสของธุรกิจของคุณเป็นไปได้มากขึ้น นอกจากนั้นสิ่งที่ธุรกิจนี้มีธุรกิจอื่นไม่มีคือการอาศัยระบบ ความสำเร็จครับ ซึ่งปกติการทำธุรกิจเนี่ยเราเองต้องเป็น key หรือกุญแจของความสำเร็จ ความสำเร็จขึ้นอยู่กับตัวเราเพียงแค่หนึ่งคน แต่ธุรกิจเครือข่ายมี system มีระบบ มีผู้ช่วย มีหลาย ๆ สิ่งที่จะพร้อมที่ทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ ข้อดีแค่นี้แหละครับ การที่อยู่ในใกล้คนสำเร็จ อยู่กับระบบความสำเร็จ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก เพราะนั้นผมอยากให้ทุกคนครับที่มองหาโอกาสธุรกิจ ไม่ว่าคุณจะเคยทำธุรกิจนี้มาหรือเปล่า หรือเคยล้มเหลวในธุรกิจอะไรก็ตามครับ อยากให้คุณได้เข้ามาจริงจังในการศึกษา ลองศึกษาอย่างจริงจังสัก 3 เดือนหรือ 6 เดือน ถ้าไม่ใช่อย่างน้อยที่สุดท่านได้ลงทุนเวลากับตัวเองครับ ที่ได้รู้ว่าธุรกิจขนาด 6 ล้านล้านบาท ทั่วโลกเนี่ยเรามียอดขายจากธุรกิจเครือข่ายมากถึง 6 ล้านล้านบาทนะครับทุกคน หรือในประเทศไทยเนี่ย60,000 ล้านบาท ขนาดธุรกิจนี้ไม่ใช่ธรรมดาแน่นอน เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนลองเปลี่ยน vision เปลี่ยน mindset ดูครับว่าธุรกิจขนาดนี้แบบนี้ที่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลก มันจะเป็นโอกาสสำหรับเราใช่หรือไม่ และ ผมมั่นใจเมื่อท่านศึกษาท่านจะพบว่ามันคือโอกาสในชีวิตของเรา เหมือนที่ผมได้ตัดสินใจและเดินอยู่บนเส้นทางขายตรง ธุรกิจเปลี่ยนชีวิต